สวัสดีค่ะ โอ้เงยหน้ามาอีกที 200 คนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกับ Club Gig นะคะ กับหัวข้อง่ายๆเลย เพราะว่าคนถามกวางมาเยอะมากว่าคุณกวางขาเอาจริงๆนะ จะเทคยังไงอ่ะ คุยยังไง คุยแชท คุยข้อความเนี่ย เวลาเจอตัวเนี่ยมีเรื่องคุยนะคะ แต่เวลา คุยข้อความเวลาคุยแชทรู้สึกว่ามันเหมือนมันวนอยู่ในอ่างอะค่ะคุณกวาง มันไม่มีอะไรไปไหนเลย มันมีแต่ good morning say goodbye how are you เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีไหมคะ วันนี้ดีไหมคะ เป็นยังไง เอ๊ะมันก็อยู่อย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าจะหาบทสนทนาอะไร เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้กวางจะมาให้แบบว่าทริคง่ายๆในการตั้งคำถาม แล้วคุณลองเอาไปใช้ดู แล้วรับรองเลยว่าบทสนทนาของคุณจะมีความ เขาเรียกว่าอะไรอะมันจะสนุกขึ้น มันจะมีความเชื่อมโยงกันมากขึ้น แล้วคนที่เขาถูกตั้งคำถามแบบนี้ เขาก็จะรู้สึกว่าเขา relate หรือว่าเชื่อมโยงกับคุณได้มากขึ้นนะคะ คือต้องบอกก่อนนะว่ายุคนี้เป็นยุคของการที่เราอาจจะเริ่มคุยกันทางออนไลน์ กว่าที่จะได้มาเดท กว่าที่จะได้มาเจอตัว ซึ่งแน่นอนแหละ กว่าคนที่จะได้คบกันเนี่ย มันจะต้องเกิดการเจอตัวก่อน มันจะต้องเกิดการเห็นกันจริงๆ personality บุคลิกภาพ แต่ข้อความหรือ text ค่ะ เหมือนเป็นประตูบานแรกที่จะให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าคุณน่าสนใจ หรือไม่น่าสนใจเอาซะเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากเป็นคนที่น่าสนใจ อยากเป็นคนที่แตกต่าง เราต้องเป็นคนที่ ฉลาดในการตั้งคำถามกองพูดอย่างนี้ดีกว่า การฉลาดในการตั้งคำถามเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าโอ้โหต้องเป็น genius เป็นด็อกเตอร์เก่งอะไรไม่ต้องสร้างกระสวยอวกาศองค์การนาซาอะไรอย่างนี้นะ แต่ฉลาดในการตั้งคำถามก็คือคุณมีคำถาม คุณมีชุดคำถามที่มันหลากหลาย ซึ่งเรื่องชุดคำถามเนี่ยนะคะ กวางจะเอาใส่ไว้ในคลาสที่ชื่อ how to chat จะใส่ไว้เป็นร้อยคำถามเลย ชุดคำถามที่จะทำให้คุณถามปึ้ง แล้วโดนใจแล้วทำให้คุณรู้จักอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้น แล้วเป็นคำถามที่ไม่น่ารำคาญ เป็นคำถามที่ไม่ละลาบละล้วง แต่เป็นคำถามที่ทำให้คุณมีเรื่องสนทนาต่อไปจากนั้นได้อีกเยอะ มันไม่ใช่แค่ถามตอบจบถามตอบจบอะบางทีถ้าเกิดว่าเราฉลาดในการตั้งคำถามเนาะเหมือนพิธีกรรายการทีวีอะถ้าฉลาดในการตั้งคำถามอะมันจะมีเรื่องคุยเยอะโอเคไหมเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะกวางจะมาให้ตัวอย่างในการตั้งคำถามสัก 5-6 คำถามดีไหมคะ เอามาจากคอร์ส how to chat นะคะ ลองดูนะคะ ขออนุญาตนักเรียนใน how to chat ด้วยนะคะ มาดูกันว่าคำถามแบบไหนที่จะทำให้คุณต่อบทสนทนาให้ได้ดีขึ้น ใครรู้สึกว่าตัวเองแชทไม่เป็น ใครรู้สึกว่าตัวเองอะ เวลาแชทแล้วมันมีปัญหาทุกทีเลยอะคุณกวางแชทแล้วแบบไม่รู้จะคุยอะไรอะตั้งใจฟังหัวข้อวันนี้ให้ดีนะคะ พิมพ์มาให้หน่อยค่ะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ พิมพ์มาให้หน่อยว่าดูกวางครั้งแรก หรือว่าเราเคยดูกันมานานแล้วนะคะ เคยดูกันมานานแล้ว <laughs> หรือรู้จักกวางมาแล้วเนาะโอเค วิธี เริ่มบทสนทนาหรือว่าตั้งคำถามยังไงให้ดูน่าสนใจ และคุณกับเขาได้คุยกันต่อมีบทสนทนาที่มันยืดยาวขึ้นนะคะ หรือทักเขาก่อนยังไง ให้ดูแบบไม่น่าเบื่อ ไม่ใช่เคยเจอไหมเวลาคนทักก่อนแล้วแบบ Hi what are you doing ทำอะไรอยู่สมมติกวางคุยกับฝรั่งเยอะเอาเป็นคนไทยแล้วกัน สมมติว่าคนไทยแบบ ยังไงทำอะไรอยู่เป็นไงบ้างหรอโอเคทำงานสู้ๆนะ จบ อ่ะบทสนทนาทุกวันมันก็วนอยู่ในอ่างขนาดเนี้ยมันก็ไม่ไปไหน บางทีเราเจอผู้ชายที่คุยไม่เก่งไม่เป็นไร แต่ถ้าเราฝึกเป็นผู้หญิงที่คุยเก่ง หรือแม้กระทั่งคุณผู้ชายที่ดูกวางอยู่แล้วฝึกให้เป็นคนที่ text แล้วพิมพ์เก่ง รู้ไหมว่าคุณมี potential ว่าคุณจะจีบคนคนนี้ติด มากขึ้นนะเพราะเขาอยากมาเจอคุณ เพราะคนทั่วไปอ่ะถ้าไม่ได้เรียน skill ในเรื่องของการแชทเนี่ยเขาก็จะคุยได้แค่นี้ ทำอะไรอยู่ทำงานเหนื่อยไหมถ้าเหนื่อยสู้ๆนะ ถ้าเกิดทำงานอยู่บางทีก็ไม่เหนื่อยเก่งจังเลย สู้ๆนะโอ้โหเยี่ยมเลยค่ะ เก่งจังเลยค่ะ มันจะอยู่แค่นี้มันไม่มีอะไรไปไหนอะแล้วมันจะเริ่มเดทกันได้ยังไงอะถูกไหมคะ สวัสดีค่ะ ครั้งแรกค่ะ เคยมาดูแล้วนะคะ ครั้งแรกค่ะ ติดตามน้องกวางมานานแล้วค่ะ ดูครั้งแรก ดูครั้งแรก ดูครั้งแรกค่ะ ขอบคุณนะคะ ใครดูครั้งแรกก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ กวางเป็นหนึ่งใน instructor ของ Club Gig นะคะ กวางเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่จะมา support ผู้หญิงด้วยกัน อยากให้ผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ เรียกว่ากวางเชื่อว่าทุกคนมีดีอยู่แล้ว แต่กวางจะทำให้ผู้หญิงอ่ะเขาเรียกว่าเหลาดินสออะทำให้สิ่งที่คุณมีอ่ะมันคมมากขึ้น เมื่อคุณคมมากขึ้นเนี่ยนะ คุณจะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์แบบเกินต้าน คุณจะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์แบบ คุณเอาอยู่อะ ดูน้องครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกค่ะ เขาไม่ค่อยจะแคร์เราเลย โอเค มา ข้อแรกเลยนะคะ ทักยังไงก่อนให้น่าสนใจนะคะ ในการแชท 1จำประโยคนี้ไว้เลยนะทุกคน สมมุติว่าวันนี้ผู้ชายไม่ทักมาเลยแล้วอยากทักไว้ก่อนทำยังไงดีคะคุณกวาง ถ้าอยู่ๆทักไปแล้วแบบทำอะไรอยู่คะ ไม่เอานะ อันนี้เหมือนเราเหงา คาดหวัง รอคอย เหมือนแล้วมันเป็นประโยคคำถามที่เป็นประโยคปิดทำอะไรอยู่คะ แล้วเขาก็จะทำอันนี้อยู่ก็มันธรรมดาไป แต่สมมุติว่าวันนี้เขาอาจจะหายไปทั้งวัน เป็นกวางนะ กวางจะทักแชทเข้าไปเลย กวางจะส่งรูปร้านอาหารที่กวางชอบ ตึ้งไป แล้วกวางก็จะบอกเลยว่า กวางอ่ะชอบกินร้านอาหารร้านนี้บ้าง เอ้ยร้านนี้มากเลย ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษเวลากวางคุยกับชาวต่างชาติเนาะ กวางก็จะบอกว่า Would you like to go to my favorite place sometime? เหมือนจริงๆแล้วไม่ได้ชวนเขาไปกินข้าวนะ แต่บอกว่าแบบเนี่ยร้านเนี้ยฉันชอบมากเลย อยากไปด้วยกัน อยากจะลองไปกินร้านนี้ดูไหม คือสมมุติว่าเราเห็นเขาว่าเขาแบบชอบทำงาน หรือว่าเขาเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนอิตาเลียน เขาอาจจะไม่เคยลองร้านนี้ก็ได้ หรือเขาเป็นคนไทยก็ตามอ่ะ ก่อนหน้านี้ถ้าเราเก็บ research มาว่าเขาชอบกินร้านอาหารอะไรอ่ะ เราก็ไปค้นหาร้านอาหารแบบนั้นที่มันอร่อย <coughs> อย่างเช่นถ้าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น เราก็บอกว่าร้านอาหารญี่ปุ่นร้านนี้อร่อยมากเลย วันหลังลองไปกินด้วยกันมา เห็นป่ะ มันเป็นประโยคคำถามแล้ว เสร็จแล้วมันเป็นการทักไปก่อนที่ไม่น่าเกลียดเลย เพราะฉะนั้นคุณสามารถทักผู้ชายก่อนได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องรอให้เขาทักเรามาก่อนนะ การทักเขาไปก่อนบางทีเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง แต่ต้องทักแบบมีชั้นเชิง ไม่ใช่ทักไปเรื่อยไปเปื่อยทักแบบ มันไม่ create อะไม่สร้างสรรค์ <coughs> ขอโทษทีนะคะวันนี้เสียงแหบ หน้าเหมือนพลอยเชอร์มานมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ถ้าพี่พลอยมาดิ <laughs> พี่พลอยก็คงแบบว่า <laughs> ก็ดีใจนะเวลาคนทักก็ว่าหน้าเหมือนพี่พลอย แต่ว่าไม่รู้พี่พลอยดีใจไหม <laughs> โอเคค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นวิธีการชวนคุยนะ เมื่อเขาบอกว่าเฮ้ยยังไม่เคยไปกินร้านนี้เลย น่าสนใจอยู่แถวไหนอ่ะ เราก็จะบอกอยู่แถวนี้ อันนี้อร่อยมากเลย เราไปกินบ่อยมาก เมนูร้านเนี่ยที่ขึ้นชื่อเลยนะ คือเมนูนี้ ปกติอยู่ชอบกินอะไร เห็นยัง มันถามไปได้ต่อ บทสนทนามันได้ต่อ และที่สำคัญมันเกิดการนัดเกิดขึ้นค่ะ เรานัดเขาโดยที่เราไม่ได้ชวนเขาออกเดทนะ แต่พอเราส่งร้านไปให้เขาดูแล้วบอกว่าวันหลังลองไปกินร้านนี้ด้วยกันมา เดี๋ยวมันจะเกิดการนัดเกิดขึ้น แล้วมันจะเกิดการเจอเกิดขึ้น เห็นยังบางทีไม่ต้องรอให้ผู้ชายชวนเราก่อน แต่เราสามารถชวนก่อนแบบมีคลาสได้ ไม่ใช่แบบอยากเจอจังเลยอ่ะ เจอกันหน่อยสิ เมื่อไหร่จะได้เจอกันน่ะ อะไรเงี้ย มันไม่วาไรตี้ มันไม่สร้างสรรค์ เข้าใจใช่ไหม คุณดูเหมือนกับคุณอยู่รองเขาอะถ้าคุณขอร้อง คุณร้องขอว่าอยากจะเจอ เฮ้ย คุยกันมาตั้งนานแล้วทำไมไม่ได้เจอกันเลยอะขอมาเจอกันหน่อยสิอะไรเงี้ย มันดูเราเป็นรอง เราเรียกร้อง แต่ถ้าแบบอันเนี้ยไม่นะ คือมาไม่มาก็ได้ยังไง เดี๋ยวฉันก็จะไปอยู่แล้ว เพราะนี่มันเป็นร้านประจำของฉันนึกออกปะ ก็สวยจังขอบคุณค่ะ สำหรับแชทคนไกลล่ะคะ มีทั้งหมดค่ะใน how to chat ค่ะ มีทั้งหมดใน how to chat นะคะ กวางจะมีชุดคำถามให้เลยนะคะ ประมาณ100ชุดคำถามหรือว่าชุดบทสนทนา คุณสามารถเอาไปเลือกใช้ในแต่ละสถานการณ์ได้เลย แล้วบอกเลยนะว่า เอาง่ายๆนะ let's say ว่า เรา ผมจะพูดไงดีอะเหมือนกันเรามีสูตรในหัวเรื่องคณิตศาสตร์อะถ้าเรามีสูตรในหัวเยอะอะคุณเจอโจทย์เลขอันไหนมาคุณแก้ได้หมดอะแต่ถ้าคุณไม่สามารถจำสูตรเลขได้อะคุณเจอโจทย์มาคุณแป๊กอะนึกออกว่าเพราะฉะนั้นใน how to chat เนี่ยกวางจะให้สูตรสำเร็จ แต่คุณเอาไปปรับใช้กับทุกสถานการณ์ มันคือบทสนทนาที่สร้างสรรค์ บทสนทนาที่กระตุ้นอารมณ์เขา บทสนทนาที่ทำให้คุณดูน่าสนใจ บทสนทนาที่ทักไปก่อนยังไงให้ไม่น่าเกลียด มันมีทุกมิตินะคะ โอเค ข้อต่อมาค่ะ อันนี้เป็นคำถามที่กวางใช้บ่อยมากๆ แล้วมันได้ผล แล้วมันทำให้เรารู้จักฝ่ายตรงข้ามได้ดีขึ้นค่ะ หนึ่งเลยก็คือ เป็นภาษากวางเลยนะ แต่เดี๋ยวกวางจะแปลเป็นไทยให้นะคะ What is the best part of your day? อันนี้กวางถามบ่อยมาก ดีกว่าแบบว่า ทำอะไรอยู่ What are you doing? มันดูน่าเบื่อมากๆ คือ what is the best part of your day มันหมายถึงแบบ วันนี้มีเรื่องอะไรดีๆบ้างคะ เออ มันเหมือนเราถามเขาว่า วันเนี้ยเวลาดีๆของวันเนี้ยของเขามันคืออะไร ช่วงเวลาที่ดีของวันนี้ของเขามันคืออะไร ถ้าแปลเป็นไทยหรือถ้าพิมพ์เป็นภาษาไทยนะ ก็อาจจะประมาณว่า วันนี้มีเรื่องอะไรดีๆบ้าง แชร์กันหน่อยสิคะ อยากรู้จังเลย เห็นป่ะ มันเป็นการถามที่แบบ เฮ้ย ถ้าเกิดวันนี้คุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วมีคนถามคุณว่าทำอะไรอยู่ กับคนที่ถามคุณว่าวันนี้มีเรื่องอะไรดีๆจะแชร์มั่ง อยากรู้จังเลย คุณอยากตอบคำถามไหนก่อน ถ้าเขามีผู้หญิงอยู่ใน list ประมาณแบบ 5-6 คนอะเพราะคนเราเริ่มคุยอะไม่มีทางหรอกที่เราจะคุยคนเดียว ตัวเราก็ไม่ได้คุยคนเดียว ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นแต่ว่าเราอยากคุยกับใครมากกว่า คนที่ถามคำถามน่าสนใจมากกว่า เพราะฉะนั้นลองเอาไปถามดูนะคะ แทนที่จะถามว่า วันนี้เป็นไงบ้างทำอะไรอยู่ ไม่ค่ะ วันนี้มีเรื่องอะไรดีๆบ้างแชร์กันหน่อยสิ เอออยากรู้จัง แล้วเราก็ตั้งใจฟังเขาจริง ๆ แล้วเราก็ถามเขาว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นให้มันน่าสนใจจังเลย เฮ้ยมันเริ่มเรื่องนี้ได้ยังไง เฮ้ยแบบชมเขาเข้าไปอ่ะมันก็จะเกิดบทสนทนา ที่ทำให้เรารู้มิติของเขามากขึ้นนะ คือถ้าเกิดว่าเราถามแบบเนี้ยแล้วผู้ชายแบบตอบกลับมาว่า ไม่มีอะไรดีอ่ะก็ เหมือนทุกวันอ่ะชีวิตอ่ะมันก็วนๆอ่ะ ถ้าเขาถามอย่างนี้บ่อยๆเอ้ยถ้าเขาตอบแบบนี้บ่อยๆ ก็ทำให้เรารู้ได้เลยว่า โอเค คนนี้อาจจะไม่สนุกนักเท่าเป็นชีวิตคู่ คือชีวิตดูแบบ <laughs> ตึงเครียดตลอดเวลา มันคือการถามแล้วเช็คเขาด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณแบบไม่เช็คเขาเลย คุณจะไม่รู้จักเขาเลย เพราะฉะนั้นทุกการคุย point คือหนึ่งคุณต้องดูน่าสนใจขึ้น อันที่สองคือถามแล้วคุณจะต้องรู้จักตัวตนในเชิงลึกของเขามากขึ้นค่ะ ข้อต่อมาค่ะ โอเค อันนี้ดีมาก อันนี้กวางชอบถาม กวางชอบถามว่า do you listen to any podcast คือตอนนี้ฟัง podcast ของอะไรอยู่บ้าง แนะนำบ้างสิ ตอนนี้อยู่ฟัง podcast ไหม ชอบฟัง podcast ไหม ฟัง podcast ของอะไรอยู่บ้าง เพราะอะไรรู้ป่ะ มันคือการเช็คว่าผู้ชายคนนี้เขามี mindset ยังไง มันคือการเช็คว่าเขาเป็นคนชอบเรียนรู้หรือเปล่า แล้วมันเป็นการถามในเชิงสร้างสรรค์ มันเป็นการถามเหมือนแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน และมันดูเป็นการเช็คสิ่งที่เขาสนใจและโฟกัส เพราะอย่าลืมว่าเวลาที่เราคุยกับใครเนี่ยนะคะ ยิ่งโดยกวางอายุ 34 แล้วอะเราไม่ได้คุยแบบ looking for fun แล้วอะเราไม่ได้มองหาความสนุกอะแต่บางทีเรามองหาชีวิตคู่จริงๆนะ เพราะฉะนั้นชีวิตคู่อะมันจะต้องเช็คไปถึง mindset สมมุติผู้ชายคนนี้แบบวันๆนึงไม่เรียนรู้ไม่ฟังพอดแคสต์ไม่ทำอะไรเลย กวางก็จะคิดแล้วว่าเออ มันอาจจะไม่ตรงกับกวาง นึกออกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเขาโชว์ในมุมมองของเขาว่าเขาชอบฟังเรื่องการเงิน เฮ้ย กวางฟังเรื่องการเงินน้อยมากเลยอ่ะงั้นช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมว่า คนไหนในเรื่องการเงินที่แบบดีๆ เพราะว่ากวางอยากจะเรียนรู้ในเรื่องของการเงินมากขึ้น อยากเรียนรู้ในเรื่องของการลงทุนมากขึ้น เห็นยังเรา follow เขานะ แต่เราถามโดยการ lead เขานะคะ โอเค ข้อต่อมาค่ะ สามารถถามเขาได้ว่า are you more of a cat or dog person ก็คือ <laughs> คุณเป็นคน type ไหนมากกว่ากัน ถ้าเกิดให้เลือกระหว่างหมากับแมวชอบอะไรมากกว่ากันหนึ่งเราเช็คได้ว่าคนนี้เป็นคนอ่อนโยนหรือเปล่า เป็นคนรักสัตว์หรือเปล่า และเราก็เช็คได้ด้วยนะคะว่าเขามี nature แบบไหน ถ้าเกิดเขาชอบแมวมากกว่า แสดงว่าคนนี้ ชอบอิสระ ชอบอิสระนะ ชอบอิสระ ชอบความ independent ชอบคนที่อยู่ข้างๆ แต่ไม่จำกัดขอบเขตบริเวณเขา แต่ถ้าเกิดเขาชอบ dog อะแสดงว่าคนนี้เขาชอบ physical เขาชอบคนที่อยู่ใกล้ เขาชอบคนที่ loyalty คนที่อยู่แล้วเอาอกเอาใจเขา มันเช็คได้นะ เออ เพราะฉะนั้นคำถามนี้มันน่ารัก แบบว่า เฮ้ย ปกติแล้วแบบ ชอบสัตว์ไหมคะ ชอบหมาหรือแมวมากกว่ากัน ถ้าให้เลือกสองอย่างเนี้ย เป็น type ไหน อ่ะ ลองดู อันเนี้ยมันก็ไปได้ต่อ ถ้าเขาบอกว่าชอบแมว อ่ะเราเลี้ยงแมวไหม เลี้ยงกี่ตัวนู่นนี่นั่นไปได้เรื่อยๆ มันเช็คได้ด้วยว่าคนนี้มีความอ่อนโยนขนาดไหน แล้วก็ดูด้วยว่า เอ้ย เขาตรงกับเราหรือเปล่าเนาะ โอเค ข้อต่อมาค่ะ อันนี้กวางก็ชอบนะ What type of books do you like to read ก็คือ คุณชอบอ่านหนังสือแบบไหน เออ ปกติแล้วชอบอ่านหนังสือประเภทไหนคะ ถ้าเป็นคนไทยถามง่ายๆเลย ปกติแล้วชอบอ่านหนังสือประเภทไหนคะ เช็ค mindset ได้นะคะ ผู้ชายที่อ่านหนังสือ คือไม่ได้บอกว่าประเภทไหนดีกว่ากัน แต่เราสามารถเช็ค mindset เขาได้ว่าคนนี้เขาเป็นคนที่มี growth mindset หรือว่า fixed mindset ถ้าผู้ชายที่มี growth mindset หรือผู้ชายที่มีภาวะผู้นำหรือว่าเป็นคนพัฒนาตัวเองอะหนึ่งในคุณสมบัติสำคัญเลยคือ เขาจะต้องเป็นคนที่รักการอ่าน หรือว่ารักการเรียนรู้ สมมุติว่ากวางคบกับผู้ชาย เดทกับผู้ชายอยู่สองคนสมมุตินะ ในเวลาเดียวกัน แล้วเขาถามว่ากวางทำอาชีพอะไร กวางก็จะบอกว่าเอากวางเป็น instructor กวางเป็น speaker แบบมีช่องของตัวเอง กวางพูดเรื่องการพัฒนาชีวิต การพัฒนาศักยภาพผู้หญิงนู่นนี่นั่น อีกคนหนึ่งว้าว แล้วสนใจในอาชีพที่กวางทำมาก กับอีกคนหนึ่งแบบ มีคนจ่ายเงินกับเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอ คิดว่าใครมา win คนนี้ เขาดูมี growth mindset แต่ไอคนที่บอกมีคนจ่ายเงินกับเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอ งงมากเลย ไอเนี้ย fix mindset ไม่เอากวางตัดออกเลย เพราะฉะนั้น คุณเวลาที่คุณถามอะมันคือการ checklist นะ checklist แต่ว่าในขณะที่เราถามเขาอะเราได้ใจอยู่แล้ว เราได้คะแนนอยู่แล้ว แต่เวลาเขาตอบกลับมาคนที่ให้คะแนนคือคุณนะคะ คุณต้องดูด้วยว่าเวลาเขาตอบอะไรมา มันเท่ากับ mindset เขาอะมันบ่งบอกตัวตนเขาได้เล็กๆน้อยๆ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะตอบตัวเองได้เลยว่าคนเนี้ย เขาเหมาะสมกับเราหรือเปล่า คุณกวางเป็นคนสวยที่มีเสน่ห์มากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ โอเค เอาอีกหนึ่งคำถามไหมกวางแถมให้นะคะ คือคำถามทั้งหมดเนี่ย กวางจะมีเป็นเซตคำถามเลยนะสำหรับทักไปก่อน เพิ่งเริ่มเดท เช็ค mindset คำถามที่ทำให้ดูตลก โอเค เพราะว่าหนึ่งในบทสนทนาที่ควรจะเกิดขึ้นก็คือการสร้างเสียงหัวเราะเนาะ เพราะฉะนั้น มันก็จะมีเยอะมาก เดี๋ยวกวางแถมให้อีกหนึ่งอันละกัน โอเค อันนี้เป็นคำถามที่น่ารักค่ะ What are some favorite on your playlist right now? ก็คือเหมือนกับตอนนี้ ใน playlist ของเขาอะมันมีเพลงอะไรอยู่บ้าง เพื่ออะไร เพื่อเทียบรสนิยมในการฟังเพลง แล้วถ้าเกิดบังเอิญมันตรงกันอะมันสามารถแชร์กันได้อีกเยอะเลยนะ และถ้าเกิดมันไม่ตรงกันอะเราก็ลองดูว่าเฮ้ยรสนิยมการฟังเพลงของเขามันเป็นยังไง รสนิยมการฟังเพลงมันสะท้อนได้ถึง นิสัยตัวตนอะไรบางอย่างเลยนะ การฟังเพลงมันลึกซึ้งมากนะคะ กวางหลายครั้งมากที่ตกหลุมรัก ผู้ชายคนนึงเพราะว่าเขามีรสนิยมในการฟังเพลงที่มันดีแล้วมันค่อนข้างตรงกับกวางอะ่ะ แต่ถ้าแบบ คนบางคนคือการฟังเพลงมันเข้ากันไม่ได้แล้วอะมันอยู่ด้วยกันลำบากนะ เวลาขับรถไปด้วยกันอะเพลงที่เราชอบกับเพลงที่เขาชอบแม่งคนละเพลงกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ลำบากนิดนึง แต่การเช็คเขาถามเขาเพื่อให้เขาเปิดพื้นที่ของเขามากขึ้น เวลาเขาตอบ อย่าไปบอกเขาว่าถูกหรือผิดเหมือนหรือไม่เหมือนเราไม่เอานะคะ การทำแบบนี้คือการทำให้เราเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเขา แต่แค่ถามแล้วแบบเอาหรอน่าสนใจจังเลย เดี๋ยวลองไปขอฟังดูบ้างเพลงนี้ยังไม่เคยฟัง นึกออกปะแต่จริง ๆ แล้วเราถามเพื่อเราเก็บ ข้อมูล แล้วมันก็มีสิ่งที่คุยแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาได้แชร์เรื่องส่วนตัวของเขา เขาอาจจะรู้สึกผูกพันกับเรามากขึ้น เห็นยังเขาว่ามีคำถามเยอะมากเลย ถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจในเรื่องของการตั้งคำถามที่ถูกนะ คุณจะมีเรื่องคุยแบบไม่รู้จบ เพราะฉะนั้นการตั้งคำถามที่ถูกแล้วมีเสน่ห์อยู่ใน how to chat นะคะ ตอนนี้นะคะ ใกล้จะเต็ม 100 คนแล้วนะคะ ราคา Early Bird คือ 2,000 890 บาท ถ้าเกิดว่าครบ 100 คนเมื่อไหร่ ราคาจะอยู่ที่ 4,999 บาท เพราะว่าคลาสเนี้ยทั้งแจกทั้งแถมกวางใส่อัดแน่นมากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าลงคอร์สนี้คุณแชทเป็นแน่นอนค่ะ ติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ บอกว่า how to chat ของคุณกวาง เหลืออีกไม่กี่ที่นั่งจะเต็ม100คน เกิน100คนขึ้นไป 4,999 วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ เจอกันวันอาทิตย์ตอนเช้านะ คือฟังเพลงตรงกันมาก ว้าวมากค่ะ ว้าวมาก ขอบคุณทุกคนนะคะ